สวัสดีค่ะ
ดีครับ
มื้อนี้แม่หน่อยกับพ่อนัดพาพี่น้องเข้าป่ามาหาเก็บเห็ดอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้เป็นวันที่เท่าไหร่พ่อนัด
วันที่สามสิบ
สามสิบกรกฎาคมเด้อค่ะ
กรกฎาคม
เป็นปลายเดือนกรกฎาคมแล้วฝน
สิ้นเดือนละ
ฝนเริ่มเศร้าตกแล้วพี่น้องป่าชุ่มช่ำแล้ว มาค่ะมาเบิ่งว่าแม่หน่อยกับพ่อนัดสิได้เห็ดหลายบ่มาเบิ่งกันจ้า เบิ่งนี่ก็หัวดำๆเนี่ยเบิ่งน่ะ
อืม
โอ้ยเนี่ยมาเกือบบ่เห็นพี่น้องเบิ่งเด้อหัวดำ เบิ่งเด้อค่ะ โอ้จีเบิ่งการ
อืม
ปาดการยาว นะ น่ะ แน่นๆสมบูรณ์ อีกดอกหนึ่ง
ออก
โซ พี่น้อง สองดอกงามๆจ้ะ
ครับ อืม
อืม นี่เห็ดผึ้งหวานจ้าพี่น้อง
อืม
โอ้ดูมันกาบมันดู นี่สวยๆเลยค่ะ
อืม มันยังไม่โผล่
เออ ปอนัดตัด ดึงโยกโยก นี่เป็นตะเพง
อืม
เฮ้
ไม่เยอะ
งามๆเลย พอจะ
ผมว่ามันมีอยู่นี่ ตามบิวนั่งออก
ดอกหนึ่ง สวยๆตุ่มๆมึงรู้พี่น้องเห็ดออกข้างทางและย่างเลาะข้างทางได้ตั้งหลายดอก ปลาดอกนี้คือแน่นเต็มมือเลยพุ่นน่ะเรามือมือมือไม่หน่อยเต็มมือเลย
อืม ดึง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 
เฮ้ย ว้า เอาตัดโยกโยกมาโยกให้มึง โยกโยกโยก นี่ เอาดอกหนึ่ง <laughs> ดอกนี้เอาอยู่ ดอกนี้เอาอยู่ได้คำหนึ่งพอดี ฮะ <laughs>
อืมเกิดจากรากรากไม้
โอ้ ว่าสิว่า แล้วมาย่างเก็บเห็ดขัง น้ำทางมึงดูนะ แหวกหญ้าพี่น้องโอ้ แหวกหญ้า
ไข่มุก
หน่อยสิดึงออกมา นี่ ให้พ่อนัดตัด
นี่ไม่เห็ดไข่มุก บาน
ไข่มุกบาน โอ้ยบานแล้ว นี่พี่น้อง การยังงามอยู่ แต่ว่า ใต้ดอกมันโตทากินแต่ก็ยังได้อยู่เลย พี่น้อง สามดอกเรียงกันเลย
หากินตามข้างถนน
ดอกนี้นะ ปลาเบิ่งดูกามันนะ แน่นมาก
อืม
ทุกน่ะ
อืม อืม
ดอกนี้ค่ะ โอ้ โอ้แน่น มันเป็นดอกแฝด
อืม
นี่ ปาด
ฝาแฝด
<laughs> ดอกแฝดเลยพุ่นนะ การแน่นๆเลย
โอ้ก้านใหญ่มาก
ได้แต่ข้างทางวะนี่ป่าเห็ดหยังออกแต่อยู่ข้างทาง เฮ้ย <laughs>
ฝาแฝด
เอาเอาไป คือได้บ้า นี่หนึ่งดอกสองดอก หนึ่งดอกสองดอก
น้อง
สามดอกสี่ดอก อุ้ยห้าดอกน้อย
โอ้หมดเลย
ผมมาเห็นอยู่ดอกพุ่นน่ะตึงดอกป่ะป่ะ อ๋อเก็บเก็บก่อน
เมื่อกี้คือเดินมาอยู่ตรงนี้ มันสีเหมือนกันกับนี่ไหม
เออ
เอารถต้องมาไกล เอาดอก
เอา
เอาดอกนี้
หน่อย ตัดดอกหน่อยเอาละ เอาเลยเอานี่ก็เอาป้าเอาเลย อุ้ยนี่เด้นี่เด้
ก็นั่นไง
เอานี่เด้พี่น้องไม่ไหนบ่เห็น ไม่ไหนบ่เห็น นี่มาเอาอีกไม่หน่อยเห็นอีกดอกหนึ่งคน ดอกนี่ ตัวทากกินละ ตัวทากกินน้อยนึงแหละแต่ก็ได้อยู่ ขี่
นี่หมดอีกดอกนึงครับ นี่ โอ้นู่นอีกดอกนึง นี่อีกดอกนึงนี่อีกดอกนึง อืม ดอกตุ้ม อืม ครับสองดอกสวยๆอืม ดอกใหญ่ปื้น โอ้ย ติดอันนี้ เห็ดนี้กินได้นะครับ โดนโดนเห็นเที่ย อืม โอ้โหมาเป็นกอเลย นี่ นี่ดอกหนึ่งครับ เราเห็นเห็ดผึ่งหวานอยู่ทางพุ่น เดี๋ยวพาไปเบิ่งเห็ดผึ่งหวาน ผึ่งหวานครับ นี่ดอกหนึ่งน้อยๆ สองดอก เดี๋ยว เก็บดอกนี้ก่อน โอ้นี่ได้ดอกหนึ่ง นี่ดิ นี่กำลังขึ้น เอาดอกนี้ก่อนครับ นี่เห็ดผึ้งหวาน ว้าว กำลังขึ้นครับเข้ามาไก่เข้าไปได้มาอีกนะครับ ต้องเอา นี่ สวยๆครับ สามดอก นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งอยู่นี่ นี่ โอ้ได้นู่นอีกดอกหนึ่ง นี่นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้พ่นอีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บตรงนี้ก่อนครับ เก็บตรงนี้ก่อน นี่ครับ นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ดอกน้อย นี่ดอก พ่นอีกดอกหนึ่ง เก็บก่อน
เห็ดร่ม
เหรอ
<laughs>
ไหน
เห็ดร่ม เอาใส่หัวสิ
เอาได้หวยหรอ
เลย <laughs> ฝนตก
ฝนตก
นาเดียเห็ดร่มมาดูที่ลูกฝนตกกางใส่หัวได้ไหม กางใส่หัวนาเดียสิมาทำสิ ก็ฝนตก นาเดียฝนตก เห็ดร่ม <laughs> โอ้ย
กินได้กินแบบนั้น
พวกเราพี่น้อง ตอนนี้มาบาร์บีคิวในป่าพร้อมกับไปเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ
คลิปมามีให้บ้าง
โอเคเบิ่ง
ว้ายก็ได้หลายอยู่
<laughs>
เอาให้แม่อันนี้
เอาไปโลด
ตู้บ่ต้องเอาไปกินมันมีแต่บ่
เอาไปโลดเอาไปโลดเด้อ
ไปป่า
เบิ่ง
ปลาเก่าแล้วลูกเนาะ
เออ
Vorne, gell?
That's the Nadia.
Oh ja.
มีแต่ต้นบลูเบอร์รี่
Wow.
ย่างบ่ได้เลย
เออบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่เต็มเลย
แต่ปีที่แล้วว่าท่านไปเต็มนะนะ
เต็มมีแต่บลูเบอร์รี่เบิ่งพี่น้อง ดีอะ That's the
โอ้คืองามแต่ โอ้ตุ๊ปูตุ๊ปู
<laughs> ได้อยู่ด้วยพี่น้องลองไปเก็บนี่ เอาให้ยายซะนี่ นี่ให้ยายไปกินซะเดี๋ยวก็มีแต่ดอกงามๆเอาเนี่ย
กินเออ
มีแต่ดอกงามๆยาย
มันมีจะเอาไปแกง
บ่ได้ไปเก็บในป่าเก็บข้างถนน
เก็บได้แต่น้ำขัง
เออแม่
บ่
ในป่าบ่มีมีบ่ป่าเห็นบ่มี
มีแต่ต้นบลูเบอร์รี่
บ่ได้แค่นี้แหละพี่น้องเฮ็ดได้แกง
เดี๋ยวก็นั่งกับ daddy สิ